สวัสดีครับอ่าผมพลธีรเศรษฐ์นะครับ เย็นวันเสาร์แบบนี้ก็มีของใหม่ๆมาให้ลองเล่นกันนะนั่นคือ Google Now ของอาที่อยู่บน Android เนี่ยมันรองรับภาษาไทยได้แล้วอ่ะเราจะมาทดลองกันนะครับปึ๊บสวัสดีครับอ่าไปเปิดเพลง Joey Boy นะครับอลองต่อเซ็นทรัลพระรามสอง
According to Wikipedia, Central Plaza Rama two is a shopping center located on Rama two Road in Bang Khun Thian District, Bangkok, Thailand.
ไหนลองต่อนะครับ อันนี้ปลุกเฮ้อไม่ใช่นะครับ กาเลตป๊อปคอร์นอืมน่าสนใจนะครับ เค เอฟ ซี
Every, preceding a singular noun, u.
เค เอฟ ซี อืม ได้ได้ได้นะครับอ่าไหนต่อสิปลุกตอนแปดโมงเช้าเป็นรูปนะครับเราก็จะเห็นว่ายังไม่สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์เป็นภาษาไทยได้ทั้งหมดนะครับโอเคครับไหน Gmail กลายเป็นสองหก Gmail ไม่ได้นะครับอ่ะโอเคนะก็น่าจะลองเห็นนะครับวิธีการทำก็คือเข้าไปปรับใน Setting ของ Google Setting บนเครื่องก็สามารถใช้ได้แล้วโอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ